ย้อนรอยเรื่องเล่าเรื่องสุสานแม่มด เรื่องราวของเหล่าผองเพื่อนที่อยู่ในวัยคึกคะนอง อยากลองดีหาที่ล่าท้าผี จนได้ไปเจอกับสถานที่ที่เป็นตำนานความเฮี้ยนของเมือง คุณเจนได้เล่าถึงสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศนิวซีแลนด์ที่ถูกเล่าลือกันมาหลายยุคหลายสมัย เกี่ยวกับตำนานความเฮี้ยนของสุสานแม่มด ณ สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ใจกลางเมืองโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ มีสวนสาธารณะที่มีอายุเก่าแก่และมีขนาดใหญ่ มีทั้งเส้นทางถนนตัดผ่าน สนามกีฬา พิพิธภัณฑ์ และงานประติมากรรมต่างๆ แต่มีหนึ่งประติมากรรมที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานของเมือง นั่นคือรูปปั้นของแม่มดทั้งสามตนที่ถูกตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของสวนสาธารณะ ตามตำนานกล่าวว่าในช่วงปีคริสตศักราช 1800 มีแม่มดสามตนได้ถูกแขวนคอที่ต้นไม้ใหญ่บริเวณรูปปั้นประติมากรรมณปัจจุบัน นั่นคือเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้คนที่เดินผ่านสวนสาธารณะบริเวณรูปปั้นในยามค่ำคืน ต่างได้ยินเสียงหัวเราะหรือเสียงคำราม รวมถึงผู้คนที่เดินออกกำลังกายยามพลบค่ำเคยเห็นเงาร่างผอมสูงเดินอยู่ท่ามกลางต้นไม้และหายไปในเงามืด หรือบางคนเห็นเงาสีดำกระโดดจากต้นไม้กิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งและส่งเสียง บางข้อมูลกล่าวว่าผู้หญิงทั้งสามคนที่ถูกแขวนคอบนต้นไม้นั้นไม่ได้เป็นแม่มด แต่เธอถูกกล่าวหาจากชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านต่างตัดสินว่าเธอทั้งสามเป็นแม่มด จึงประชาทัณฑ์เธอด้วยการแขวนคอพวกเธอที่ต้นไม้นั้น วิญญาณจึงไม่สงบสุขตามหลอกหลอนชาวบ้านตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา จากตำนานบวกกับเสียงที่เล่าลือกัน กลายเป็นเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมาก มาตลอดหลายช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานใดๆ มายืนยันได้ว่าสิ่งที่เล่าลือต่อๆกันมานั้นคือเรื่องจริง ข้อดีของเรื่องราวที่ยังคลุมเครือไม่ชัดเจน บางครั้งก็มีเสน่ห์ได้เช่นกัน อย่างเช่นเมืองท่าแห่งนี้ที่นอกจากความสวยงามของเมืองแล้ว ตำนานความลี้ลับ สุสานแม่มดก็เป็นอีกมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งของเมืองโอ๊กแลนด์และนิวซีแลนด์